ตอนนี้ที่ผมใช้คู่กันอยู่ก็มี โปรแกรม Picasa กับ Camtasia Picasa อันนั้นดาวน์โหลดฟรีของ Google Picasa คือโปรแกรมที่สำหรับเปิดรูปนี่นะอย่างเงี้ยตอนนี้ผมเปิด Camtasia อยู่ผมก็มาจะเปิดรูปขึ้นมาเงี้ยผมก็มาคลิกที่รูป เล็บมืออย่างเงี้ย พอเล็บมือปุ๊บ ไอ้ตอนนี้มันจะมีวิวอยู่ตรงนี้นะ อ้าวเชิญครับเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้ มี9คนเนี่ยเลขสวยนะเนี่ย <laughs> คุณอะไรเอ่ย แป๊บหนึ่ง อ๋อโอเค อ่ะมีอีกไหมไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่อ่ะต่อนะ อ่ะยินดีต้อนรับนะครับมาใหม่ <laughs> ก็ตะกี้ ว่าในเรื่องของคุยกันเรื่องเป้าหมาย ทีนี้ จะคุยต่อนิดนึงจะได้ไม่ขาดตอนเรื่องของการสั่งจิต ที่ผมพูดถึงตะกี้ว่า พอเป้าหมายเราชัดแล้วเนี่ย เราจะไป เนี่ยวิธีไปก็คือ มันจะมีเขาเรียกว่ามีตัวขับตัวที่เราพาเราไปเนี่ย ทีนี้ ในเรื่องของจิตอ่ะมันจะมีอยู่3อย่าง จริงๆผมเขียนผมให้คลิปไปสุดท้ายที่บอกว่า จิต ตั้งจิตใส่ใจลงมือทำเท่ากับสำเร็จ คือตั้งจิตใส่ใจลงมือทำเท่ากับสำเร็จสามตัวเนี้ย จิตใจและก็ธรรม จิตใจธรรม คือพอตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ยเรามาพูดคำว่าจิตใจ ตั้งจิตใส่ใจแล้วก็ลงมือกระทำแล้วก็สำเร็จทีนี้คำว่าจิตเนี่ยเราแยกไม่ออกจิตกับใจจริงๆคนละตัวกันคนละอย่างกัน จะจำยังไงก็ช่างนะคือเขาจะพูดยังไงก็ช่างแต่เพียงแต่ว่าให้ตามผมไปว่าคำว่าจิตคืออย่างนี้คำว่าใจคืออย่างนี้ คำว่าจิตคืออย่างนี้จิตคือความคิด จิตคือความคิด จิตคือสิ่งที่มันอยู่ในจินตนาการจากสมองเราที่ผมบอกว่าเป้าหมายเนี่ยมันเกิดจากจิตนะ คือที่เราเลือกเนี่ยทำไมเราเลือกภูเก็ต หรือเชียงใหม่ จิตเราไงที่เราเห็น เราอยากไปเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่มันมีโน่นนี่นั่นคือภาพมันจะขึ้นมา ภาพมันจะทำให้เราเห็นนี่คือจิต คนนี้จะไปภูเก็ตจะนึกถึง ทะเลจะไปเล่นน้ำทะเลจะไปดำน้ำดูปะการังจะอะไรเงี้ยคือจิตมันจะสั่งภาพมันจะชัดขึ้นมา อันนี้คือจิต จิตทีนี้ จิตเนี่ยคือความคิดคือวิธีคิดคือภาพที่มันปรากฏขึ้นมา แล้วทีนี้ใจล่ะคืออะไร อารมณ์ ความปรารถนาความอยากที่จะ ทำไมอ่ะ <laughs> มันสองอย่างเนี่ยมันอยากไปเหมือนกันแหละภาพมันก็แต่ภาพไหนมันชัดกว่าใจมันจะไป ใจมันจะเลือกมันจะตัดสินใจอันนี้คือใจ อันนี้สำคัญนะคือทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยใจต้องไป เขาเรียกว่าอารมณ์มันต้องได้มันเขาเรียกว่ามันต้องมากพอ เราอยากทำอะไรปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามีอารมณ์ที่จะทำถ้ารู้สึกมันสนุกมันโอเคอย่างเงี้ยนี่แหละคือใจนะ หัวใจเราหรือใจเราหรืออารมณ์เนี่ยเป็นพลังขับเป็นเชื้อเพลิง จิตนี่เป็นตัวกำหนดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเหมือนกับผมมองว่า ผมจะเป็นหมอดูลายมือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย สั่งจิตตัวเองละ นึกถึงตัวเองตอนอายุมากๆละ นั่งอยู่แล้วก็มีคนมา ดูลายมือรอคิวเลยนะอย่างเงี้ยแล้วก็ วันดีคืนดีก็สอนวันดีคืนดีมีคนมาเชิญไป ออกทีวีบ้างอะไรบ้างก็คิดไปนี่คือจิต ทีนี้ใจอ่ะ ใจคือมุ่งมาเลยว่าเฮ้ยวิธี ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันดีมากนะหนึ่งเรามีเงินสองเราสมองเราได้ทำงานเต็มที่สามแล้วก็มีชื่อเสียงมีแล้วก็คิดไปนะ อารมณ์นี่มันก็จะพุ่งไง พอพุ่งปุ๊บมันก็จะทำให้เราแบบอยากทำอ่ะ เพราะว่า จิตมันตั้งอยู่ตลอด ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นใจมันก็มุ่งอยู่ตลอดว่าจะทำให้ได้อย่างนั้น ไอ้พอใจมุ่งเนี่ยพอใจมีพลังเนี่ย พอเริ่มทำปุ๊บเนี่ยเจอปัญหาแล้ว ว่ามันยากผมเขียนเว็บนี่โคตรยากเลยสมัยนั้นยากมาก สมัยนั้นมันไม่มีเว็บสำเร็จรูปแบบนี้นะต้องไปเรียน Dreamweaver ต้อง ยากมาก เราเขียนเสร็จส่งข้อมูลเข้าเว็บปุ๊บเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันถึงจะโชว์ขึ้นมาให้เห็นว่าเราเขียนไปนะ แต่ทุกวันนี้ เขียนเสร็จ save ปุ๊บเหมือนเรา save ลงคอมพิวเตอร์เลย กดดูปุ๊บมันขึ้นมาให้เห็นเลย เหมือนเราทำ Facebook ทำอะไรพวกนี้ นี่ง่ายมากสมัยเนี้ยเป็นอย่างนั้นเลยทำเว็บก็เหมือนกัน ที่จริง Facebook ก็เป็นเว็บนะเป็นหน้าเว็บเว็บหนึ่งเป็นเพจหนึ่งก็เรียกว่าเว็บเพจ เนี่ยพอเราตั้งจิต ใส่ใจอารมณ์เราได้มันพุ่งอยู่ตลอดมันก็เรียกว่ามีความใส่ใจมีความจดจ่อมีความตั้งมั่นอยู่ตลอดเนี่ย มันก็จะ พอเราไปทำปุ๊บเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดแน่นอนไม่ว่าใครจะทำอะไรแต่ปัญหาเนี่ยมันสำคัญที่ทำนะแต่เมื่อเราทำปุ๊บเนี่ยถ้าอารมณ์เราไม่ได้ ถ้าภาพเราไม่ชัดมันก็จะค่อยๆเบลอไป เหมือนคุณเรียงบอกว่า <laughs> มันต้องชัดนะภาพที่เราจะไปมันต้องชัดนะ มันต้องชัดแล้วชัดแล้วมันต้องมีองค์ประกอบว่าชัดแล้วได้อะไรด้วย มันจะตอบโจทย์ละไงตอบหัวใจละไงใจเราจะเต้นแรงอยู่ตลอดเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ยเราจะไม่คลาย เหนื่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรพักเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาต่ออย่างเงี้ย วันนี้ไม่เสร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำต่ออย่างเงี้ยจิตใจมันจะมุ่งอยู่ตลอดอารมณ์เนี่ยมันจะพุ่งพุ่งอยู่ตลอดเนี่ยใจเนี่ยสำคัญเป้าหมายชัดเจนใจเนี่ยสำคัญ ลงมาทำเมื่อไหร่ปุ๊บมันเจอปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะอะไร แต่ถ้าคุณใจ จิตไม่ตั้งใจไม่ใส่จริงๆเนี่ยเจอปัญหาปุ๊บหนีเลย <laughs> ไม่เอาเลย เหมือนวันเนี้ย ที่คุณมาตรงเนี้ยนี่คือกระบวนการของความสำเร็จนะ เรามาทบทวนนะอันนี้สำคัญมากวันนี้วันแรกที่เรามาเรียนกันเนี่ย จิตคุณตั้งมาละ บางคนลงทะเบียนตั้งแต่โน่นนะตั้งแต่เดือนไหนมีนาละ บางคนลงทะเบียนตั้งแต่มีนาละอย่างคุณลีหมงเนี่ยจิตตั้งละอย่างเงี้ย นี่คือจิตนะ นี่คือจิตใจก็ยังมุ่งอยู่ตลอดบางคนเนี่ย คิด จะโน่นนี่นะแต่ยังไม่ตัดสินใจ แต่คุณตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้ว เนี่ยทุกคนตัดสินใจละเนี่ยจิตได้ละว่าเราจะทำอะไรถึงผมบอกว่าเป้าหมายที่คุณคิดครั้งแรกเนี่ย ถ้ายังคุณไม่ชัดเอาให้ชัด ถ้ายังไม่เต็มเติมให้เต็มว่าคุณจะไปเป็นอะไรคุณจะไปทำอะไร จะไปเสริมอะไรคิดให้ชัดเลย นี่คุณตัดสินใจมาแล้วนะนี่ใจคุณมาแล้วนะใจคุณพุ่งมาแล้วนะนี่คือคุณมาถึงกระบวนการขั้นที่2และขั้นที่3แล้วด้วยก็คือลงมือทำเนี่ย ตอนนี้คุณได้ลงมือทำแล้วคุณได้กระทำแล้ว ผลสำเร็จมันจะเกิดไม่เกิด มันอยู่ที่ภาพของคุณครั้งแรกคือจิตของคุณครั้งแรกกับใจที่คุณตั้ง คุณทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันจะยากจะง่ายคุณก็อย่าไปท้อ ทำ นะวันนี้ก็เรียกว่ากระบวนการทางจิตมันจะมาครบละก็คือคิด จิตคิดละจิตสั่งละ ตั้งใจละลงมือกระทำละก็มาถึงเนี่ยคือสำเร็จละนี่คือสำเร็จขั้นที่1นี่คือกระบวนการความสำเร็จจะเป็นอย่างนี้เสมอบางคนมา มาไม่ถึงบางคนผมเชื่อว่าบางคนวันนี้ตั้งใจมานะแต่ว่าติดอะไรก็ไม่รู้แหละมันก็มีเหตุปัจจัย ใช่ไหม มันก็ อาจจะใดๆก็แล้วแต่มาไม่ถึง ก็นั่นแหละคือวิธีทำอ่ะพอลงมือทำปุ๊บมันจะเจอปัญหาเจออุปสรรค แต่ถ้าเราตั้งใจจริงๆแล้วมาถึง นะอาจจะมาช้าหน่อยเหมือนเดิมคุณตะเกียก็มาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ตั้งใจแล้ว มาแล้วก็ยังถึงโอเคก็ถือว่าสำเร็จ อย่างเงี้ยถือว่าสำเร็จความสำเร็จเล็กๆเนี่ยความสำเร็จหนึ่งอย่างเนี่ยมันจะไปเชื่อมต่อเหมือนภาพจิ๊กซอว์ที่ผมบอกอะ หนึ่งเสร็จสองสำเร็จสามสำเร็จสี่สำเร็จสักพักนึงภาพนี้จะเต็ม อันคุณต้องเติมภาพนี้ให้เต็ม เติมภาพนี้ให้เต็มจิตตั้งแล้ว <laughs> เอาละมาต่อกันทีนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะต่อผมอยากจะให้คุณขอบคุณตัวเองสักนิดหนึ่งเขาบอกว่าหัวใจของคนเราเนี่ยเป็นอวัยวะเดียว ที่ทำงานไม่เคยหยุดเลย ไม่ว่าคุณจะหลับจะตื่นไม่ว่าคุณจะเหนื่อยขนาดไหนนะหัวใจเราเนี่ยไม่เคยหยุดเลยนะ เต้นอยู่ตลอดทำงานอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน วันนี้ความตั้งใจของคุณนะทำให้คุณสำเร็จหัวใจคุณเต้นแรงนะคุณถึงมาถึงนี่ได้ วิธีขอบคุณหัวใจทำอย่างนี้นั่งตรงๆนั่งตรงเอามือมาที่ตรงหัวใจประมาณเนี้ย แล้วก็เรียกชื่อเล่นของตัวเองลองเรียกชื่อเล่นตัวเอง หนึ่งสองสาม ดังกันนิดนึงหนึ่งสองสาม โอเค พูดต่อว่าคุณเยี่ยมมากหนึ่งสองสาม เอาใหม่นะ หนึ่งสองสามปุ้ย คุณเยี่ยมมากอย่างเงี้ยเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
คุณเยี่ยมมาก
โอเค
มองไม่เห็นพูดเลย
เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยครับ
เอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกหนึ่งคือขอบคุณหัวใจของตัวเองเพราะว่าวันนี้หัวใจเราเต้นแรงแล้วใจเราพามาถึงเป้าหมายแล้ว เขาเรียกว่า ขอบคุณเมื่อเราได้ขอบคุณตัวเองเราไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยนะเรามัวแต่ไปขอบคุณคนอื่นไปให้เวลาคนอื่นมากแต่ลืมตัวเองไม่ได้เคยดูว่าหัวใจตัวเองเต้นขนาดไหนวันนี้เราได้ขอบคุณตัวเองแล้วนะขอบคุณหัวใจตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยเยี่ยม หัวใจเราเต้นแรง
ตอนนี้ผมหัวใจไหว ตั้งแต่ดูหมอดูมาเนี่ย
นะนี่คือการขอบคุณตัวเองอย่าลืมนะทำอะไรสำเร็จขอบคุณหัวใจก็ด้วย ใจเนี่ยเห็นไหม ทำอะไรสำเร็จใจเราต้องมีใจเขาเรียกว่าใจต้องใส่ใจมีใจใจเราสำคัญ วันนี้มาเข้าสู่บทเรียนนะเรามาบทประมาณสักเกือบชั่วโมง <laughs> ไม่หรอกเราเริ่มต้นประมาณสัก 9:30 น.